ถึงพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้มอบพระธรรมกับพระวินัย ชีวิตเป็นประจำวัน ก็ใช้ธรรมะทุกวันทุกวัน ส่วนภาวนาผู้ใดจะรักษาศีลสวดมนต์ ก็เป็นขั้นตอนที่จะขออนุโมทนาสาธุกับบรรดาท่านทั้งหลาย น้อมนำทำบุญกัน ขอให้ท่านได้พบพรพระเจ็ดประการ อายุวัฑฒโก ภิญโญนาน อายุท่านอย่างน้อยให้ 100 กว่า ฒโก รวยเงินตรา ให้สมญาเป็นเศรษฐีที่เมืองไทย สิริวัฑฒโก ทรวดทรงงาม มีผู้ตามใกล้ชิดพิสมัย ยสวัฑฒโก ยศเกรียงไกรชนทั้งหลาย นอบนบเคารพ พลวัฑฒโก ให้กล้าแข็ง มีเรี่ยวแรงพลังดังช้างสาร วัณณวัฑฒโก งามผิวพรรณดุจพระจันทร์ วันเพ็ญเด่นนภา สุขวัฑฒโก ให้สุขสันต์ ขอให้ท่านสุขกายสุขใจนะ ด้วยปฏิญาและปัญญาพรพุทธาให้เสร็จทั้งเจ็ดพร ครับ ขออนุโมทนากับทุกๆ คนครับ คนใจบริสุทธิ์น่ะเป็นใจพระธรรม คนใจงดงามเป็นใจของพระสงฆ์ ถ้าคนใจไม่ลุ่มหลงเป็นใจของพระนิพพาน ครับ ขออนุโมทนากับทุกๆ คนครับ น่าปลื้มใจกับบรรดาท่านทั้งหลาย มาน้อมนำทำบุญกันนะ บุญอันขอจงเป็นสุข จงเป็นสุขทุกๆ คนครับ เป็นพยาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระอรหันต์ตัดกิเลสข้ามเขตแว่นแคว้นแดนสงสาร ตัดโมหะมืดมนอนธการ ขอท่านจงไปนิพพานทุกชาติอย่าคลาดคลาย ถ้ายังไม่ได้พระอรหันต์ ถ้าท่านอย่าได้พานพบประสบเลย เพราะกุศลผลบุญที่ทำไว้เป็นบุญเป็นทุนแก่ท่าน ครับ ได้ช่วยกันครับ น้อมนำทำบุญ ถือว่าเป็นของดี พระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้ ทำบุญกับพระพุทธเจ้า 100 ครั้ง ไม่ได้พระอานิสงส์เท่ากับพระสงฆ์ เท่ากับทำบุญกับพระสงฆ์หนึ่งครั้ง วันนี้บรรดาท่านทั้งหลายมาถวายสังแก่พระสงฆ์ก็ดี ถือว่าเป็นบุญกุศลมาก เพราะว่าพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ไปแล้ว เราไม่มีโอกาสที่จะได้ถวายทานแก่พระพุทธเจ้า หรือไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำบุญ
ทั้งหลาย มีปู่ย่าตายาย
เป็นกุศลยิ่งครับ
บิดามารดา เจ้าที่
เป็นสิ่งที่สำคัญครับ ขออนุโมทนา
เจ้ากรรมนายเวร
ถวายทำบุญกับพระสงฆ์
สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้มีความสุข
ทานกุศล บำเพ็ญทานเรียกว่าบารมี เจริญตามสมเด็จพระเวสสันดร อุทาหรณ์ยกไว้ก็หลายที่ ท่านทำทานแก่กล้าบารมี พระสงฆ์
Pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ
โลภโกรธหลง
petānaṃ upakappati. Icchitaṃ va samijjhatu.
วันนี้ท่านมีศรัทธามา
Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
อันตรายนะ บางคนก็
Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa
ตามสะดวกนะ ไหว้หลวงพ่อพุ่ม มีสององค์ซ้ายขวา ตรงกลางก็ไหว้พระแก้วมรกต ไหว้พญาครุฑ เนี่ยอยู่ประรำพิธีด้านล่าง อยู่เต็นท์ด้านล่าง แล้วแต่ท่านจะเปรียบเอา โพธิ์เงินเป็นพ่อหรือโพธิ์ทองเป็นแม่ ก็เอากิ่งนะ สอดใส่ปัจจัยในกิ่ง กิ่งโพธิ์ โพธิ์เงินโพธิ์ทองนะ เพื่อบูชาพระคุณ เปรียญ 6 ประโยค เหลือระดับสุดท้าย 9 ประโยค ท่านก็ดีใจ ท่านสนับสนุนนะ เงินค่ารถไปเรียน ท่านเดือนหนึ่งท่าน วาระสุดท้าย มีถวายสังฆทาน